พี่น้องว่าหยังนี่ พี่น้องว่าหยังนี่ อู้ย มาแม่ มาแม่ น้ำลายแตก แก้หวัด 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 พี่น้อง แก้หวัด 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 แก้ส่วง แซ่บๆ บักค้อ บักค้อ อื้อหือ พี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ กลืนไปเลย อื้อหือ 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 หมากค้อ อื้อหือ อื้อหือ พี่น้อง ตามจริงในมันกลืนได้นะ เปรี้ยว ขออภัยนะครับ ที่คายลงอยู่ เพราะว่าให้มันต่อเนื่องไปเลย ผมก็ปิดไว้อยู่ บังไว้อยู่นะครับพี่น้อง เปรี้ยวๆ นำกัน หมากค้อ หมากค้อ บักค้อ ภาษาภาคกลางเขาเรียกว่าอะไรผมไม่รู้นะ เกิดมาก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้แต่ถ้าบ้านผมก็จะบักค้ออย่างเดียว ถ้าภาคกลางเรียก มีชื่อเรียกก็บอกหน่อยนะ มีจักชื่อหมากอันนี้ ส้ม แก้ส่วงแก้หวัด เป็นไข้บ่ทันเซาพี่น้อง เอ้า เฮ็ดให้น้ำลายแตกก็ขอโทษขออภัยเด้อ ว้า เปรี้ยว ส้ม ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาแดก น้ำตาล ชูรส พริกป่น ข้าวคั่ว ว้า มีแฮง ส่วงโลด ยาแก้ง่วง ง่วงนอนนี่กินตัวนี้โลด โอ้ย แซ่บ คืออยากกินเด้ ปีละเทื่อเด้ ปีหนึ่งเทื่อหนึ่งได้กินนี่ คืออึ่งนั่นน่ะ บ่ได้มีขายตลอดคืออันบักเงาะบักม่วงเด้ คลิปนี้บ่มีหยังพี่น้อง นะครับ แซ่บๆ ส้มๆ เอาแนวส้มมา เอาแนวส้มมากินนำกัน เอาแนวส้มมาอ้าง บอกเลยว่าคืนนี้ไม่ได้นอนแน่ เข้าห้องน้ำ โอ้ย ซดเข้าไป ผลไม้ชนิดนี้ ผลไม้ตัวนี้ปอนบอกเลยว่า ปานกินบักนาว เหมือนกินมะนาวเลย โอ้ย ส้มคัก ส้มอีหลีอีหลอพี่น้อง เอา แซ่บ สู้ตาย พอ พอพี่น้อง กินไปเคิ่ง เอาพี่น้องครับ ก็บ่มีหยังนะครับ คลิปนี้ก็เอาแนวส้มไว้แซ่บๆ นำกันนะครับพี่น้อง กินให้มันหายง่วง ให้มันหายเซาไข้นะครับผม กินแนวเปรี้ยวๆ ให้มันส่วง เนื้อโตสิได้ฟึดฟัดฟึดฟัดเนี่ยนะครับผมพี่น้อง นะครับ ผลไม้ตัวนี้กะ บ้านปอนเขาเอิ้นว่า มะขอ มะขอหรือบักขอนะครับ ถ้าเป็นภาษาอื่นหรือทางภาคอื่นก็ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร คอมเมนต์มาหน่อยนะ คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อว่ามันคืออิหยัง แต่บ้านปอนเอิ้นบักขอ เอาพี่น้องกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับพี่น้อง ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ